เคลียร์ไอ้ตัวใหญ่นี่ก่อนนะครับ ตายแล้วครับ ตายแน่ๆครับ ตายแน่ๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DOC นะครับ หรือ Dawn of Zombie Survival นะครับ ขออนุญาตใช้ออกเสียงคำว่า C นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนๆออกเสียงคำว่า Z นะ DOZ เราชินกัน W X Y Z เนาะตอนท่องตอนเด็กๆอ่ะ ผมยัง W X Y Z อยู่นะ แต่ว่าสมัยนี้เขาเรียกว่า C กันแล้วนะครับ DOC เดี๋ยวเรามาดู NPC ตัวนี้กันหน่อยครับ Harley คือผมได้มีการพูดคุยกับเขาแล้วนะครับ แล้วก็ได้รับนะฮะ quest มา1 quest ก็คือ quest นี้นะครับ เนี่ยฮะประวัติศาสตร์ของสัปเหร่อเนี่ยฮะเป็น quest ในเรื่องนะครับ ก็คือเดินทางไปที่ค่ายสัปเหร่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปที่ค่ายสัปเหร่อกันนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกันให้พร้อมแล้วออกเดินทางกันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมพกอะไรไปบ้างนะครับ ตอนนี้ในมือผมมี เหมือนเป็นไรเฟิลนะครับ อยู่อันนึงนะครับ มันทำให้การเคลื่อนไหวของผมช้าลงนะ ตัวนี้ถ้าถือไรเฟิลตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันยิงไกลขึ้น ก็ไม่ได้แรงอะไรมากครับ แต่ผมเห็นมันแดงแล้วก็เลยพกไปนะครับ เพราะว่าถ้าใช้หมดมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็พกปืน น้ำแข็งไป2อันนะครับ AKM นะฮะ Snowstorm นะไป2อัน แล้วก็ ค้อนกับขวานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือกระดาษแอลกอฮอล์นี่ไว้เวลาถ้าเกิดเราต้องการล้างหน้าระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องกลับมาบ้านครับ ใช้ตัวนี้ ทำความสะอาดร่างกายได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็พกไป1นะฮะ เพราะว่าคิดว่าคงจะใช้แค่ครั้งเดียวพอ ถ้าเกิดถึงกับขั้นที่ต้องอาบน้ำอีกรอบคงจะกลับแล้วล่ะครับ เพราะว่ากระเป๋าเป้เรามีแค่10ช่องนะ บรรจุอะไรได้ไม่มาก ไปครับ ออกเดินทางกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่แผนที่โลกนะครับ เรากำลังจะหาค่ายสัปเหร่อนะฮะ ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ กดไปที่ quest ที่อยู่ด้านขวาของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะพาไป อ๋อ ใกล้ๆนี่เองนะฮะ ด้านขวามือ เดินทางเลยครับ แล้วเราก็เข้าไปเลย มาถึงก็มีเสียงเจ็บเลยนะครับเพราะอะไรหรือว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อากาศมีกรดนะฮะปนเปื้อนคุณจะได้ความเสียหายตามระยะเวลา อากาศที่นี่เป็นพิษนะครับ ทำยังไงดี อ่ะเดี๋ยวไปดูซิ เราไม่มีหน้ากากนะ นี่มันรถสับปะเลอ โอ้โห หลบอยู่ในพุ่มไม้ก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่านี้อากาศเป็นพิษมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะ มีหน้ากากเนี่ยต้องเลเวลเท่าไหร่ 92 นะครับเลเวล 92 ทีเดียวนะฮะอันนี้มา survey ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรเราจะลุยไปทั้งอย่างเงี้ยแหละครับ แต่ละทางมีแต่อันนี้ทั้งนั้นเลย นี่นะคลองมีเกาะอ๋อนี่เองเจอตัวละ นี่ไงเห็นไหมแหมวิ่งใส่เราเลยวะ นี่แน่ มันมีเกาะนะครับเราต้องยิงเกาะให้มันแตกก่อนนะฮะ ตายแล้วครับเรียบร้อยครับ เก็บทั้งหมดมาเลยนะ ใช้ผ้าพันแผลสักหนึ่งครั้งนะ อากาศมันเป็นพิษนะเราก็ต้องยอมเสีย HP ไปก่อนนะครับเพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง เก็บนะครับ นี่รถสับปะเหร่อใช่ไหมทำอะไรไม่ได้ เข้าไปดูในบ้านก่อนมีอะไรเดี๋ยวเมื่อกี้มีทางไปลงไปใต้ดิน ในบ้านไม่มีอะไรเลยนะครับ มีสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง เอาละครับ เปิดห้องใต้ดินกันเลย ลงสิครับข้างในก็อากาศเป็นยังไงครับ ข้างในอากาศสดใสนะครับ ถือว่าดีทีเดียว โอเค งั้นเรา เติมพลังกันสักหน่อย โอเค ไปครับลุยต่อ มี question mark นั่น คนนี้เป็น NPC นักหลอมเหล็กโบเคอร์โบคอนะฮะโบคอ โอเคคุย อ่านดูกันเอานะครับ หมูข้างในนี่อากาศเป็นพิษนะฮะในลูกกรงน่ะ เราจะได้อะไรมาบ้างเนี่ย ไม่เห็นให้หน้ากากเราเลย จะเข้าไปยังไงครับเนี่ย เปลือกหุ้มบีดวัตถุดิบที่พวกคนขายขึ้นขายอีก นะครับ สงสัยก็ต้องไปอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวนี้ก่อน มีอะไรให้ทำมั่ง รู้สึกค่ายสัปเหร่อนี่จะเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ให้เรามาประจำอยู่ด้วยแน่ๆเลยนะครับเพราะว่า มีโต๊ะมีอะไรให้เราซ่อมแซมด้วยแสดงว่า มันน่าจะเป็นที่ที่หนึ่งที่เราต้องเพียรมาอยู่ประจำ ด้วยความที่เลือดมันน้อยนะฮะเดี๋ยว ขออีกสักหน่อย มีกฎในนั้นเต็มไปหมดฉันไม่ควรเปิดประตูนั้นทำยังไงล่ะก็คือไม่เข้าไปใช่ไหม ไม่เข้านะครับ แล้วยังไงคือกลับออกไป เดี๋ยวดู quest ก่อนนะครับ เป้าหมายขุดหลุมศพในสุสานที่ถูกลืมนะครับตัวเครื่องมือสัปเหร่อเป้าหมายซ่อมแซมนะครับคือว่านี่คือ quest ที่เรามาเอาที่ค่ายสัปเหร่อนะครับ นะฮะหนึ่งเราต้องซ่อมแซมตัวนี้นะครับซึ่งไอหัวกะโหลกเนี่ยผมไม่รู้จะยังไงฮะนอกนั้นผมมีวิธีหาได้อยู่แล้วนะครับก็คือหลอมเหล็กแล้วก็โต๊ะไม้กับโต๊ะคอนกรีตนะฮะหัวกะโหลกเนี่ยตัวเดียวนะฮะที่มีปัญหา หาได้จากไหนนะครับค่ายสัปเหร่อ สุสานที่ถูกลืม นักหลอมเหล็ก โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ไปไหนนะ ลืมแล้ว สุสานที่ถูกลืมไปครับเราไปสุสานที่ถูกลืมกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ในแผนที่โลกอีกครั้งนะครับก่อนจะไปสุสานที่ถูกลืมผมขอตัวไปเตรียมตัวให้พร้อม ที่หลบภัยของเราก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกันที่สุสานที่ถูกลืม ตอนนี้เราก็เตรียมของอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเดินทางไปที่สุสานที่ถูกลืมนะครับสุสานที่ถูกลืมอยู่ด้านบนนะฮะนี่ครับ โอ้โห มีสารเคมีเต็มเลยนะฮะเขียวๆไปครับยังไงเราก็ต้องไปลองดู เลเวลตอนนี้ผมก็เลเวลน้อยอยู่นะฮะก็เลยยังไม่ได้อัพของอะไรมากมายนะฮะ แต่เราก็ไปทั้งอย่างนี้ฮะไปลอง survey ดูก่อน นี่เขาบอกว่าที่นี่มีไอหัวกะโหลกเขียวๆนี้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ ของที่อาจจะเก็บได้ไปครับลุย หาที่หลายแห่งในอาณาเขตหากคุณตายแล้วจะสูญเสียไอเทมอย่างถาวร ว้าว นี่นะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะครับ เพิ่งจะได้อ่านเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้คือเราตายในนี้เราจะเสียไปเลยนะครับ แบบนี้ก็คือเก็บได้หลังจากตายแบบที่2ถ้าเกิดว่าฟาดที่ไม่มีขีดค่าที่ถุงก็คือตายแล้วก็ หมดเลยนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะเดี๋ยวดูก่อนนี้ฉันพกอะไรมาบ้าง <laughs> โอเคครับ นี่นะฮะที่พกมานะฮะ ถ้าตายก็หมดแล้วก็หมดกันนะครับ quest เขาบอกว่าไปขุดนะฮะขุดหลุมศพในสุสานที่ถูกลืมนะอ้าวฉันต้องเอาจอบมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกัน โอ้โห ปีศาจมัน พลังเยอะเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีของให้เก็บด้วยดีจริง นี่ครับเห็นไหมฮะต้องมีเครื่องมือจริงด้วยนะครับ พลาดแล้วกู โอ้โหดีฮะเดี๋ยวขอเคลียร์ไอ้ตัวใหญ่นี่ก่อนนะครับ ตายแล้วครับตายแน่ๆครับตายแน่ๆครับ ตอนนี้เรามาฟื้นที่ฐานนะครับแล้วเราก็ได้ เหมือนก็เป็นช่วง ที่มันเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะอยู่ดีๆมันก็คืนของมาให้นะโอเคก็ดีครับ ผมก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เพราะว่าถ้าตายแล้วเราจะไปเอายังไงเนาะมันโหดเหลือเกินนะครับมอน ก็เดี๋ยว เรา มา ไปเอาจอบแล้วก็ไปลองขุดหลุมศพดูแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะได้ขุดนะเพราะว่ามันอยู่ตรงปากทางเองนะครับ เดี๋ยวเราผลิตจอบก่อนนะฮะ จอบนี่คืออาวุธ นี่พลั่วไม่ใช่จอบพลั่วนะฮะ ใช่ไหมต้องการพลั่ว สร้างเลยครับ สร้างเสร็จแล้วเราไปขุดหลุมกันเลย ต้องเตรียมอะไรไปบ้างเนี่ย กลับไปทั้งอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ ขอดู quest อีกทีนะ ขุดหลุมศพโอเคแค่ขุดหลุมศพอย่างเดียวนะ เราจะทำ quest ขุดหลุมศพให้สำเร็จนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อนะฮะจะไปยังไงต่อ ตอนนี้ก็อยู่หน้าทางเข้าสุสานที่ถูกลืมแล้วนะครับ ถ้าเท่าที่ ผม คำนวณนะก็คือเลเวลผมคงยังต่ำอยู่นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าพื้นที่มันมีไอขนาดนี้แสดงว่าเราควรจะต้องมี เครื่องป้องกันนะครับ และเครื่องป้องกันเนี่ยก็ต้องเลเวล90 กว่าเนาะที่ถึงจะสร้างได้แสดงว่า ความเหมาะสมที่จะเข้าเนี่ยถ้าเป็นสายฟรีอย่างผมเนี่ยต้องเลเวลถึงก่อนแล้วก็มีอุปกรณ์พร้อมนะครับ ถึงจะเข้านะแต่ว่า ครั้งนี้เราจะลักไก่นะ จะเข้าไปขุดหลุมก่อนนะครับเพื่อทำ quest ให้สำเร็จไปครับ มาถึงก็มาใส่เราเลยเนาะ มาเราแอบๆนะฮะแอบๆขุดเลยครับแน่ทำไมต้องไปขุดตรงนั้นเดี๋ยวมันก็เห็น สำเร็จไหมฮะ quest ต้องขุดอีก3นะครับไม่ใช่ว่าขุดหลุมเดียวแล้วจบนะฮะ จริงๆนะ นึกว่าขุดหลุมเดียวแล้วจบ ฉันจะทำยังไงเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับ ข้างบน เรารัวนะฮะรัวแล้วกันนะฮะไม่ต้องเสียดายอาวุธแล้วนะ ไอ้นี่มันมีคนคุ้มกันนะเนี่ย มึนมึนนะครับมึนเล่นเรามึนเลยนะ นั่นนะฮะ เสียชีวิตที่สุสานที่ถูกลืมนะครับกลับครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ฐานกันนะครับหลังจากตายครั้งที่2นะครับ มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้เราตายไปแล้ว2ครั้งนะเอายังไงดี เดี๋ยวเราจะไปดูอีกรอบนะครับ เพราะว่าต้องการที่จะผ่านมันไปให้ได้นะครับขุดอีก3ครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สุสานที่ถูกลืมอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะฮะ ถ้าเราเข้าไปครั้งนี้แล้วเราไม่สำเร็จนะครับ ผมก็จะต้องขอยอมแพ้ก่อนนะฮะ เพื่อไป up level ให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เป้าหมายของเราครั้งที่3เนี่ยคือเราต้องขุดหลุมศพอีก3หลุมนะฮะ เพื่อจะสำเร็จ quest นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันครับ อีกสักรอบนึง นี่อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมานะครับ ผมเตรียมปืนลูกซองตัวนี้มาด้วยนะ พลังโจมตีซึ่งแรงกว่าตัวเก่านะครับแต่มันแบบว่ายิงช้าเท่านั้นเองนะครับ แต่เรา อาศัย damage ของมันนะฮะ คิดว่าน่าจะรอดจากไอ้ตัวหัวหน้าตัวนั้นนะครับ เข้ากันเลยครับ มีพวกไอ้ลึกลับด้วยนะ ซึ่งเราต้องใช้มีดฟางนะฮะ จะฟางพอไหมเนี่ย หนีครับหนี ตอนนี้เราก็ต้องหนีออกมานะครับ ซึ่งคิดดูแล้วนะครับ ภารกิจรอบที่3นี้ไม่สำเร็จแน่นอนนะฮะ เอาเป็นว่า ใน part นี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ได้รู้แล้วครับว่า quest ที่เราจะไปทำเนี่ย เราจะเจออะไรบ้างนะครับ ซึ่งเลเวลผม 54 นี่ไม่พอจริงๆนะฮะ ไม่พอเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็คงต้องมีสัก 92 แหละครับ เพราะเราสามารถที่จะ สร้าง หน้ากากได้นะครับ นี่นะฮะ หน้ากากนะฮะ 92 นะครับ ถึงจะสร้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลาอัพตัวเองแล้วก็อัพฐาน อัพโต๊ะ ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ เพื่อให้เข้าไปลุยที่สุสานที่ถูกลืมได้นะฮะ ต้องใช้เวลาทีเดียวไม่น่าให้ quest มาเร็วขนาดนี้เนาะ นึกว่าให้ quest มาแล้วเราจะทำได้ไง สุดท้ายก็ยังทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เราติดตามชมใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอไปปั๊มเลเวลตัวเองก่อนนะครับ คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่รับชม ลากันไปก่อน กด Subscribe กดไลค์กันให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ